ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนโบ๊ทเพิ่งกลับมาจากไปทำความสะอาดบ้าน ของ คนใจดีนะคะโบ๊ทไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรดีเรียกว่าคุณป้าดีกว่าเนาะ บ้านเนี้ยโบ๊ทอะทำกับเขาเป็นบ้านแรกเลยที่ทำความสะอาดให้เขาแล้วก็นานเลยตั้งแต่ก่อนที่โบ๊ทจะไปเรียนหนังสือนะ โบ๊ทจำไม่ได้ว่าตกลงโบ๊ททำให้เขานี่2 ปีหรือ3 ปีหรือ4 ปีไม่แน่ใจเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปเช็คใหม่อีกทีหนึ่งนะว่าทำให้เขานานแค่ไหนแล้วหลังจากนั้นโบ๊ทก็ เลิกทำไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือจบมาเนี่ยโบ๊ทก็ทำบ้านคนอื่นนะคะแล้วก็ทำแบบ Airbnb ตอนนี้ก็กลับไปทำบ้านเขาใหม่นะคะ ค่าแรงวันนี้นะ โบ๊ททำให้เขาอยู่ที่ชั่วโมง 42โบ๊ทคำนวณใช้แอปคำนวณเวลานะ ก็ต้องอยู่ที่ 35.5 เขาให้โบ๊ท หมดเลย <laughs> เขาบอกว่าวันแรกให้หมดเลยโบ๊ทก็ขอบคุณเขานะคะ โบ๊ทมีภาพมาให้ดูบ้านนี้นะโบ๊ทชอบมากๆเลยอ่ะเขายังเป็นเหมือนเมื่อก่อนเดะเลยอ่ะ เขารักความสะอาดไงบ้านเขานะ แทบจะไม่มีฝุ่นเลยเขามี อุปกรณ์ทำความสะอาดนะเพียบเลยจ้ามีน้ำยาทำความสะอาดอีกตรึมเลยจ้า แล้วเขามีการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ ใหม่ด้วยนะ คือโบชอบอะบ้านเขาอะเป็นบ้านชั้นเดียวนะมีห้องใต้ดิน ตอนนี้เขาอยู่กัน2 คนทั้งคู่เลยสามีภรรยาเกษียณแล้วนะคะอายุ 75 นะภรรยาเนี่ยแต่สามีไม่รู้เท่าไหร่โบไม่ได้ถามเขานะคะ เมื่อก่อนตอนที่โบ๊ททำให้เขาเนี่ยลูกชายอยู่ห้องใต้ดิน เพราะว่า ลูกชายไม่ได้มีบ้านตัวเองพอลูกชายแต่งงานก็ย้ายออกนะคะห้องใต้ดินก็ไม่มีโซฟาแล้วเมื่อก่อนลูกชายอยู่นอนเป็นโซฟานะคะ แล้วห้องนอนข้างล่างเป็นห้องรับแขกเขาก็เอาเตียงออกนะคะ ส่วนอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะคะ สิ่งที่ชอบคือมีเครื่องดูดฝุ่น ใช้สะดวกขึ้นนะคะ เขามีเป็นเครื่องดูดฝุ่นเมื่อก่อนเนี้ย เป็นแบบลากๆหนัก แต่ตัวลากๆเขาก็ยังมีนะ แต่เป็นเครื่องใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้เขาหลายปีมากแล้วอะประมาณโอ้ย5 ปี 6 ปีแล้วเธอไม่ได้ทำให้เขาอะ แล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นไดซันที่โบใช้ ที่ Airbnb อะมันสะดวกเขาก็มีเครื่องนั้นด้วยก็เลยทำให้โบอะใช้สะดวกนะคะโบก็จะทำปกติเลยนะคะ ดูดฝุ่น ล้างห้องน้ำเช็ดพื้น เช็ดครัว เช็ดเตานะคะ เช็ดส่วนใหญ่ก็จะเช็ดในพื้นผิวนะ เช็ดเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้นะ จัดพับผ้า ถ้าโอ๊ตมีเวลาเหลือคราวหน้าโอ๊ตก็จะทำให้เขาวันนี้นี่ไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นมากเพราะทุกอย่างนี้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ มีภาพมาให้ดูกันสวยๆ บ้านเขาน่ารัก มีเป็นเหมือนมุมคาเฟ่เล็กๆโบชอบบ้านหลังนี้มากเลยอะ ด้วยความเป็นระเบียบของเขาด้วย ด้วยการจัดบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้น่ารักทุกสิ่งเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้ ตัวที่มีล้อเนี่ยนะ ทำให้สะดวกมากในการทำความสะอาด เพราะสามารถจะดึงออกมาได้ไง แล้วก็เข้าไปชอนไชได้ แล้วไม้ถูเขานะ ก็มีหลายแบบ มีแบบถู ฝุ่นเอาไปซอกใต้เตียง มีแบบหัวเล็ก เอาไปชอนไชด้านด้านข้าง ซอกตรงโถส้วมหรือซอกเล็กๆที่ไม้ถูใหญ่ๆเข้าไม่ถึงนะ แบบเนี้ยโบชอบอะชอบชอบมากๆ ชอบจริงๆเลย ใครที่ทำความสะอาดบ้านแล้วเจอบ้านแบบเนี้ยก็ดีนะไม่เหนื่อยมากนะ แต่ใครที่เจอบ้านที่ เลอะเยอะๆก็จะเหนื่อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้ก็รับทรัพย์ไป ทำแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ได้มา3 ชั่วโมง เย่แต่ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละคราวต่อไปก็ปกติ เท่านี้นะจ๊ะบายสวัสดีค่ะ